โอเคครับวันนี้นะอาจารย์ก็ จะมาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับพอดีอาจารย์ กำลังจะเปิดคอร์สนะครับเกี่ยวกับ การถ่าย สินค้าบน TikTok นะครับก็คือว่า มันจะมีทั้งเรื่องของ การ คอนเทนต์ของเรื่องคอนเทนต์ใช่ไหมบางคนขายของ TikTok ก็จะเริ่มต้นยังไงจะถ่าย ยังไงจะทำคอนเทนต์นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นปัญหาเรื่องคอนเทนต์เนี่ยแหละนะครับที่มันจะมีปัญหาว่า วันนี้จะถ่ายสินค้าตัวนี้คิดคอนเทนต์ไม่ออกเลย นะคิดออกแล้ว มันจะไวรัลมันจะมีโอกาสไวรัลไหมนะครับ มันจะ พูดอะไรผิดหรือเปล่านะแล้วก็ จะหาคอนเทนต์อะไรไปจากตรงไหนนะครับคนที่เริ่มต้นเนี่ย ก็จะเป็นปัญหานะครับ แล้วก็ พูดไปถึงเรื่องของการ ตัดต่อนะครับด้วยนะ ก็ตอนนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ว่าถ้าใครสนใจนะครับก็กด ไลค์กดแชร์นะครับ นะ อาจารย์ก็จะ มีหัวข้อนะครับคอร์สมานำเสนอเนี่ยนะครับในอีกไม่นานนี้แหละจริงๆอาจารย์เตรียมงานสอนแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงนะครับว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องการขายของนะครับก็ใน TikTok นะครับจะเริ่มยังไง นะ ก็เดี๋ยว สนใจก็กดไลค์กดแชร์นะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาพูดต่อ